สวัสดีครับ ก็มาพบกับข้าวโพดคั่ว Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานเกี่ยวกับไอตัวคลิปจัดฟันที่เราเคยทำไปก่อนหน้านี้ เออที่เป็นแบบว่าเราเข้าสู่กระบวนการจัดฟันเพื่อที่จะผ่าตัดนู่นนี่นั่นอย่างที่เคยเล่าไปก่อนหน้านี้มันจะมีคลิปที่เราเคยเคยพาไปตั้งแต่กระบวนการว่าเอ้ยเราไปพบหมออะไรยังไงใช่ไหมซึ่งจากตอนนั้นนะผ่านมาตอนเนี้ยมันน่าจะสัก โอ้จากจากวันแรกที่จัดฟันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปีกว่าแล้ว เพราะว่าเราเริ่มจะเริ่มใส่อุปกรณ์จัดฟันนะตอน ตอนประมาณ สิงหา เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็แต่ว่าตอนเนี้ยเป็น วันที่ สามสิบ กันยา ก็คือผ่านมาแล้วประมาณปีกว่า ซึ่งมีความคืบหน้ายังไงบ้าง <laughs> เราอะจริงๆอะเราถ่ายวิดีโอเอาไว้ด้วย ซึ่งช่วงระหว่างทางไอ้ที่มันเราไม่ได้ตัดมาอัพอะไรเงี้ยเออจริงๆอะมันมี detail หลายๆอย่าง แต่ว่าช่วงช่วงกลางๆอะมันจะไม่มีอะไรมาก ก็คือมีแค่ไปเปลี่ยนลวด เปลี่ยนยางตามปกติในทุกๆเดือน ขออนุญาตเล่าย้อนกลับไปก่อนก็คือ ปีนี้เราได้พบหมอจริงๆอะน้อยมาก มันมีช่วงที่เป็นโควิดระบาดหนักๆอะสองรอบ เออเวฟสองกับเวฟสามซึ่งช่วงช่วงนั้นอะของทันตจุฬาหยุดให้บริการทั้งหมดทั้งตึกเลย ก็คือรับเฉพาะเคสที่เป็นเคสหนักจริงๆ อย่างของเราอ่ะมันเป็นเคสจัดฟันธรรมดาถูกไหมแม้จะเป็นการผ่าตัดนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเคสสำคัญหรือมีเหตุอะไรที่จะต้องเข้ามาเปลี่ยนลวดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีช่วงที่เราเว้นวรรคเราไปเจอครั้งสุดท้ายหมอน่าจะประมาณเดือนกุมภาถึงมีนา เราก็เว้นไปประมาณเดือนกว่าๆเกือบสองเดือน มาเจออีกทีแบบพฤษภาอย่างเงี้ยอืมแล้วพอพฤษภากำลังจะนัดของเดือนมิถุนาปั๊บหยุดอีกหยุดอีกรอบพอ wave สาม wave สามเริ่มหนักเขาเริ่มแบบไม่รับเคสเพิ่มอีกรอบ ทีนี้เขาก็หยุดหยุดยาวเลยจนมาถึงประมาณเดือนที่แล้ว ก็คือเดือนสิงหานั่นแหละครบรอบหนึ่งปีเขาก็นัดเราเข้ามาอีกรอบเพื่อเข้ามาเปลี่ยนลวดตามกระบวนการนู่นนี่นั่น ทีเนี้ยสิ่งที่เริ่มมีอัปเดตของเดือนกันยา ตอนนี้สภาพคือเข้า เข้าขั้นที่เขาเรียกว่ามันเริ่มจะพร้อมในการผ่าตัดแล้ว เขามีการพิมพ์ฟันใหม่อีกรอบครับแล้วเขาก็ประเมินแล้วว่าโอเค ชุดของจัดฟันทันตกรรมเขามองแล้วว่า เราดูมีความพร้อมที่จะ ผ่าตัดแล้วนะ แต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่ความเห็นของฝั่งหมอที่เป็นหมอจัดฟันอย่างเดียว เขาจะต้องไปคุยไป consult กับทางหมอที่เป็นฝ่ายศัลยกรรมด้วยนะครับ ฝ่ายที่เป็นฝ่ายผ่าตัด ซึ่งเขาก็นัดเราอีกรอบหนึ่ง เพื่อไปคุยกับหมอผ่าตัดโดยตรง แต่วันนั้นเราก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรเก็บไว้ แต่ว่าวันที่เข้าไปพบกับหมอทีมหมอผ่าตัดนะครับ เขาก็ให้เรา แบบประเมินช่องปากเบื้องต้นก่อน เขาก็โอเค ภาพตอนนี้ฟันเป็นยังไงยิ้มแล้วเป็นยังไง center เป็นยังไง ฝั่งทางหมอผ่าตัดเขาก็โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือเขาอะคิดว่าพร้อมแล้วในการผ่าตัด ปัญหาต่อมาของเราเนี่ยจริงๆก็คือว่าถ้าไม่ติดโควิดอะไรเลยอะ ไทม์ไทม์ไลน์ที่เราควรจะต้องผ่าตัดอ่ะมันควรจะต้องเป็นเดือนสิงหาคมนั่นแหละก็คือครบรอบหนึ่งปีแล้วมันก็จะน่าจะผ่าตัดได้พอดีตามที่เขาวางแผนไว้ซึ่งจริงๆอ่ะมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่พอมันเจอโควิดไปสอง wave อ่ะมันทำให้ห้องผ่าตัดเขา เลื่อนคิวต่างๆที่มันมีอยู่ออกหมดเลยของเราเองอ่ะก็เลื่อนเหมือนกันเออต้องไปนัดคิวใหม่แล้วยิ่งของเรามันเป็นเคสที่แบบ บอกว่าคิวที่เราจะได้ผ่าตัดจริงๆอ่ะน่าจะเป็นปีหน้าไปเลยก็คือต้นปีหกห้า น่าจะได้ประมาณนั้นเขาก็ให้เราถามนะว่าเราสงสัยอะไรไหมเรากังวลอะไรไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าโอเคเราก็ตั้งคำถามมาเขาไปว่าโอเคเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง กระบวนการผ่าตัดเป็นยังไงเราต้องเตรียมตัวก่อนวันผ่าตัดยังไงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการนัดเข้ามาทำ เอ็ม อาร์ ไอ สแกนแบบมาสแกนร่างอีกครั้งหนึ่งว่าโอเคมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเข้ามา check up ร่างกายว่ามีความพร้อมมากไหมถ้าพร้อมถึงจะผ่าตัดให้เขาจะมัดฟันเราอะทั้งปากเลยเพราะว่าหลังจากมันจะผ่าตัดขากรรไกรช่วงนี้ออกไปประมาณไม่รู้เท่าไหร่อะเออแต่ว่าข้างนี้เราเบี้ยวไงเห็นป่ะว่าหน้าเราอะสองข้างเนี้ยมันจะเบี้ยวมาทางด้านนี้เออเขาก็จะตัดน่าจะตัดตรงช่วงนี้ทิ้ง ซึ่ง เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องตัดมัดฟันทั้งหมดทั้งปากมันจะทำให้เราอะกินอะไรไม่ได้ไปประมาณสองอาทิตย์แน่นอนน่าจะประมาณสองอาทิตย์แหละที่ต้องพักฟื้นตอนแรกแล้วก็ช่วงแรกน่าจะมีการนัดเข้ามา check up เยอะว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอืมแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเริ่ม เข้าสู่กระบวนการแบบพักฟื้นแล้วก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการจัดฟันใหม่อีกรอบเพื่อที่จะมาเก็บรายละเอียดต่างๆเท่ากับว่าจริงๆแล้วอะต่อให้เราจัดฟันตอนนี้เสร็จอะไม่ได้หมายความว่าเราจัดฟันเสร็จแล้วหมายความว่าเขาจัดเพื่อให้พร้อมในการ เพื่อให้พร้อมที่จะผ่าตัดเฉยๆแล้วหลังจากนั้นอะถ้าเกิดอะไรแบบ ฟันมันยังไม่เรียบร้อยเรียงตัวนู่นนี่อะเขาก็จะจัดฟันต่อเพื่อเก็บเหมือนเก็บงานประมาณนั้นซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอัปเดตตลอดที่เราหายไปเออ ก็สำหรับกระบวนการการจัดฟันน่าจะมีแค่นี้แต่ว่าถ้าช่วงที่เข้าสู่กระบวนการการผ่าตัดเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราอยากจะจริงๆเราอยากทำคลิปให้ละเอียดกว่านี้คืออยากจริงๆอยากเก็บทั้งหมดเลยอะแต่ว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่ามันมีแค่ไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนเหล็กซึ่งมันไม่มีอะไรเราก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปออกมาต่อเนื่องอืมแต่ว่าเนี้ยเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่โอเคเขานัดมาแล้วเราก็เริ่มมีเห็นเห็น process แล้วว่า process ถัดไปมันจะเป็นยังไงก็ถ้าใครมีคำถามหรือใครที่สงสัยว่าเอ้ยเจอปัญหาอย่างนี้เหมือนกันที่แบบหน้าเบี้ยวคางเบี้ยวมีปัญหาเรื่องการบดเคี้ยวหรือมีคำถามยังไงอ่ะก็คอมเมนต์ทิ้งคำถามไว้ได้เดี๋ยวถ้าเราเห็นยังไงเดี๋ยวเรามาตอบให้นะครับก็ ประมาณนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงเดี๋ยวเราก็เราน่าจะทำคอนเทนต์หลายๆอย่างที่ที่เราอยากจะทำมาอีกนอกจากกระบวนการผ่าตัดอันนี้อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์อื่นๆหรืออะไรเงี้ยครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ